สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทอดพระเนตรการดำเนินงานสัตวแพทย์ด้านสัตว์ใหญ่และสัตว์ป่า ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน วันนี้เวลา 9:27 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ทอดพระเนตรการดำเนินงานสัตวแพทย์ด้านสัตว์ใหญ่และสัตว์ป่า โดยมีม้าป่วยพันธุ์เทอโรเบรดชื่อแบล็กบิวตี้เพศเมียอายุ 11 ปี มีอาการติดเชื้อที่ผนังกีบเท้าขาหลังทั้งสองข้าง ในการนี้ทอดพระเนตรการปฏิบัติงานวิสัญญีสัตวแพทย์และงานศัลยกรรมในม้า โดยการผ่าตัดเปิดผ่าผนังกีบเพื่อรักษาอาการติดเชื้อด้วยความสนพระทัย พร้อมกับทรงติดตามการดำเนินงานทุกขั้นตอนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ตั้งแต่การเหนี่ยวนำการสลบ การดมยาเพื่อรักษาสภาวะการสลบ และการฟื้นจากภาวะสลบ ทั้งนี้การวางยาสลบในม้าซึ่งเป็นสัตว์ขนาดใหญ่จะต้องระวังการหยุดหายใจ การมีความดันเลือดต่ำ ภาวะกล้ามเนื้อลายสลายเฉียบพลันจากการถูกกดทับเป็นเวลานาน ขณะนอนบนเตียงผ่าตัด สัตวแพทย์จะทำการรักษาโดยการให้สารน้ำทางหลอดโลหิตและยาลดปวด จากนั้นทอดพระเนตรการผ่าตัดรักษาภาวะไส้เลื่อนในลูกโคพันธุ์บรามันเพศเมีย ซึ่งเกิดขึ้นจากความผิดปกติทางพันธุกรรม และการให้ยาระงับความรู้สึกแบบเฉพาะที่ ทั้งการฉีดยาระงับความรู้สึกเข้าช่องเอพิดูรัลและการระงับความรู้สึกที่เส้นประสาท ซึ่งเป็นการระงับความรู้สึกในโคก่อนผ่าตัด เช่นการผ่าตัดช่วยคลอดในลูกโคที่มีขนาดใหญ่เกินไป หรือท่าในการคลอดผิดปกติ พร้อมทั้งทอดพระเนตรการสาธิตฝึกวางยาวัวนมพันธุ์บรามันสวิสบริเวณช่องท้องและโคนหางด้วยความสนพระทัย โอกาสนี้เสด็จไปยังศูนย์ฟื้นฟูนกล่าเหยื่อ ทอดพระเนตรแร้งสีน้ำตาลหิมาลัย KU 916 ซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชช่วยเหลือมาจากจังหวัดจันทบุรี โดยมีอาการฝ่าเท้าและผิวหนังอักเสบ โลหิตจางและติดเชื้อในกระแสเลือด ปัจจุบันอยู่ระหว่างการรักษาและรอผลัดขนสำหรับการฝึกบินก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติและเหยี่ยวผึ้ง KU 912 ที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ 7 นครราชสีมานำส่งมารักษา มีประวัติตาซ้ายฝ่อลีบและปีกขวาหัก แผลเน่าติดเชื้อ กระดูกไม่สามารถเชื่อมกันได้ จึงพิจารณาตัดปีกและเลี้ยงไว้เป็นนกพิการ นอกจากนี้ได้ทอดพระเนตรโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนที่เกิดจากการปรับปรุงพันธุ์ 3 สายพันธุ์ ได้แก่พันธุ์พื้นเมือง พันธุ์บรามัน และพันธุ์ชาโรเลส สามารถทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นได้ดี เนื้อที่ได้มีความนุ่ม คุณภาพดีทัดเทียมเนื้อโคนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนได้รับรางวัลดีเยี่ยมสาขาเกษตรศาสตร์และชีววิทยา สิ่งประดิษฐ์คิดค้น จากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ประจำปี 2548 และจดทะเบียนพันธุ์สัตว์ในปี 2551 โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน อยู่ในการดูแลของคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้บริการตรวจรักษาสัตว์แก่เจ้าของสัตว์เลี้ยงและเกษตรกร ทั้งสัตว์เล็ก สัตว์ใหญ่ สัตว์ป่า ตลอดจนปศุสัตว์ทุกประเภท
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่ 13 วันนี้เวลา 20 นาฬิกาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาครั้งที่ 13 ซึ่งกองทัพอากาศจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Our Sky โอกาสนี้ประธานพระวโรกาสให้ผู้บัญชาการฐานอากาศเฝ้าถวายเงินรายได้จากการจัดคอนเสิร์ตแล้วประทานเงินดังกล่าวแก่นางภากมลรัตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อใช้ในการดำเนินงานของมูลนิธิต่อไป สำหรับคอนเสิร์ตดังกล่าวจัดการแสดงในแบบวงซิมโฟนีออเคสตราโดยมีนาวาอากาศเอกพิสุทธิพงศ์ศรีชูรสเป็นผู้ควบคุมวงนาวาอากาศโทพิรุณเจ๊วงนาวาอากาศตรีณรงค์ศักดิ์อรุณสุโขเป็นผู้อำนวยเพลง มีการบรรเลงและขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์เตือนใจที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชนิพนธ์ทำนองคำร้อง และเพลงลูกฟ้ากล้าสมรที่สื่อถึงความกล้าหาญและเสียสละของลูกทัพฟ้าที่คุ้มครองน่านฟ้าไทยให้อยู่รอดปลอดภัย ทั้งนี้กองทัพอากาศจัดการแสดงคอนเสิร์ตทัพฟ้าคู่ไทยเพื่อชัยพัฒนาเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี 2549 เพื่อนำรายได้โดยไม่หักค่าใช้จ่ายสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวมทั้งเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงของวงดุริยางค์กองทัพอากาศ
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงสดับพระพุทธมนต์ในโอกาสที่คณะสงฆ์คณะธรรมยุตจัดพิธีเจริญนวคหายุสมธรรมถวายพระพรเนื่องในมงคลสมัยคล้ายวันประสูติ วันนี้เวลา 16:15 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงสดับพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมซึ่งคณะสงฆ์ธรรมยุตจัดถวายพระพรแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 26 มิถุนายน 2565 ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์การบำเพ็ญพระราชกุศลคล้ายวันประสูติพระชนมายุ 95 พรรษาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในวันนี้และวันที่ 26 มิถุนายน 2565 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วทรงจุดเทียนมหามงคลและเทียนเท่าพระองค์รวมถึงเทียนที่เครื่องบัตรพลีทั้ง 9 พระเคราะห์ทรงโปรยเข้าตอกดอกไม้ที่มณฑลพิธีบัตรพลีเทวดานพเคราะห์ทั้ง 9 องค์โหรหลวงประกาศบูชาและเชิญเทวดานพเคราะห์เจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตรพระสงฆ์ประกาศชุมชนเทวดาพระสงฆ์ 20 รูปเจริญพระพุทธมนต์โหรหลวงกล่าวสรพัญญะบูชาพระอาทิตย์โดยมีสมเด็จพระราชาคณะและรองสมเด็จพระราชาคณะ 6 รูปเจริญจิตภาวนา พิธีเจริญนวคหายุสมธรรมหมายถึงธรรมที่เสมอด้วยอายุแห่งการกำหนดด้วยองค์เก้าหรืออธรรมเป็นเครื่องเสมออายุด้วยนพเคราะห์นิยมสวดในการทำบุญอายุตามหลักทางโหราศาสตร์แต่สอดแทรกหลักธรรมมุ่งหวังการนำไปประพฤติปฏิบัติโดยเป็นพระนิพนธ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสาปุสเทวะสมเด็จพระสังฆราช ทั้งนี้วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเปิดพระวิหารให้พุทธศาสนิกชนเข้าถวายเครื่องสักการะที่หน้าพระรูปและลงนามถวายสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจนถึงวันที่ 25 มิถุนายน 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 2 วันนี้ที่วัดประยุรวงศาวาสนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมนักเทศทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่2ซึ่งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและวัดประยุรวงศาวาสจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 มิถุนายนถึง 8 กรกฎาคม 2565 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและส่งเสริมให้ผู้สืบศาสนทายาทได้เรียนรู้วิถีแห่งการเทศนาและเผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างถูกต้อง โดยมีพระสงฆ์และสามเณรจากทั่วประเทศที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการจำนวน 70 รูปซึ่งมีคุณสมบัติหลัก 3 ประการประกอบด้วยเคยผ่านการอบรมนักเทศสอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอกและมีพรรษา 3 พรรษาหรือปริญญาธรรม 3 ประโยคและมีความสนใจในการเทศนามีปฏิปทาและศีลาจารวัตรอันดีงาม ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้นเมื่อปี 2547 เพื่อบำรุงการศึกษาเผยแผ่พุทธธรรมแด่พระสงฆ์และสามเณรปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธานโดยทรงสนับสนุนโครงการอย่างต่อเนื่องเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองเป็นหลักชัยในชีวิตของชาวไทย ซึ่งวัดประยุรวงศาวาสเป็นสำนักเทศนาที่สาธุชนให้ความสนใจตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นโดยเฉพาะการเทศนาลีลาสาลิกาป้อนเหยื่อที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น
องคมนตรีตรวจเยี่ยมกิจกรรมสร้างการรับรู้แผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ระยะ 5 ปีและกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อกำหนดข้อเสนอโครงการริเริ่มสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือ วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมกิจกรรมสร้างการรับรู้แผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อกำหนดข้อเสนอโครงการริเริ่มสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือยกระดับการพัฒนาท้องถิ่นกลุ่มล้านนาด้วยสรรพกำลังของมหาวิทยาลัยราชภัฏ 8 แห่งณโรงแรมแสนโฮเทลจังหวัดเชียงรายซึ่งน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาสู่การปฏิบัติที่เหมาะสมกับการพัฒนาตามบริบทภูมิสังคม โดยร่วมกับสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือสอวช. ที่ให้ความสำคัญกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่งทั่วประเทศในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่การเป็นประเทศพัฒนา โดยการผลิตบัณฑิตที่มีทักษะทางสังคมและทักษะเชิงสมรรถนะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและมีบทบาทในการเป็นคลังสมองคลังปัญญาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนทั้งมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาความยากจนรวมถึงมีบทบาทในการพัฒนาการศึกษาและเศรษฐกิจร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านตลอดจนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่เพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพทุกกลุ่มทุกช่วงวัย ทั้งนี้สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติได้ร่วมวางแนวทางที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อเติมเต็มแผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นรายภูมิภาคด้วยโครงการสำคัญให้สามารถยกระดับการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืนต่อไป
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาซึ่งเปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 653 คน โอกาสนี้เปิดร้านกาแฟจิบแฟแลท่องที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดสรรเงินทุนพระราชทานในการจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นอาชีพให้แก่นักเรียนทางโรงเรียนยังจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนในกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกวันศุกร์ นอกจากนี้ยังจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อฝึกทักษะด้านอาชีพด้วย จากนั้นไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 19 อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราช มีนักเรียน 638 คน มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะวิชาการวิชาชีพงานเกษตร ภายใต้โครงการอารยเกษตร และการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น และที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 6 อำเภอทุ่งสง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียน 496 คน โดยเมื่อปีการศึกษา 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสรรเงินทุนพระราชทานในการจัดซื้อเครื่องดนตรี วงโยธวาทิตของโรงเรียน ด้านการเรียนการสอนได้เปิดห้องเรียนเรียนร่วมเด็กพิเศษสำหรับเด็ก LD และห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก เป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้สามารถช่วยเหลือตัวเองในด้านการดำเนินชีวิตประจำวันได้
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ